โอ้โห ก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานนี้กับพวกเรานะครับที่ Flex 104.5 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาถ่ายร่วมกันนิดหน่อยนะครับผม Take a photo โห ก็คุณบอกคุณกินเยอะคุณอยาก cardio
พี่เชื่อป่ะผมกลับใต้ผมกินข้าว8 มื้อ
พี่เชื่อครับ
โอเค
อ่ะ
ว่าน้องสอนง่ายดีแล้วครับเชื่อง่ายเชื่อคนง่ายเหมือนทันเลย
หัวใจ
มันเจ็บ ไม่จำยังรักเธอจนหมดใจหัวใจมันบอกไม่ฟัง
ว่าไง
มันยื้อจนแทบขาดใจเธอหลอกให้รักให้ฉันหลงเชื่อเธอแล้วเธอก็ไปเธอไม่ได้รักวันนี้หัวใจสลายปล่อยฉันต้องตายคนเดียว สุดยอดสุดยอด
เธออาจไม่รู้สึกตัว ว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรที่เธอลืมฉัน คนนี้ที่เธอเคยรัก เคยคอยฝากหัวใจ
เจ็บแค่ ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้ปวดใจหัวใจยังรักเธออยู่ ยังตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี หลบไปให้ไกลแต่ฉัน
อ่ะโอเคประมาณนี้
มาเถอะโอ้โห
ทุกคนครับ เรามาถ่ายวิดีโอและรูปกันนะครับ เริ่มจาก ปล่อยยิงฉุบกันครับ
กล้องไหนก่อนครับพี่
โอเคครับผม นิ่งจริง
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวผมพูดเองนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพูดให้เลย
โอเคครับมา
ต้าห์อู๋ออฟโรด X Flex 110 เอาใหม่ Siam Halloween เดี๋ยวต้าห์อู๋ออฟโรด เราพูดกันแบบนิ่งๆนะ1 2 3ต้าห์อู๋ออฟโรด X Siam Halloween เย้ รัก
บ๊ายบายเจอกันครับ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ
กลับบ้านกันปลอดภัยนะครับ
กลับบ้านดีๆนะครับฝากซีรีส์ของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ The Wicked Game เกมรักลวงจริงๆ EP นี้ EP 5 แล้ว
โทษนะระวังคนตีนะ เราตัวเขียวขนาดเนี้ย
โอ้ย ตัว
ใครมามืดๆก็จะพาเดินไปได้นะฮะ
ครับขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านแบบปลอดภัยนะครับผมเดินทางกลับแบบโดยสวัสดิภาพนะครับ
ครับกลับไปนะครับเปิดแอปพลิเคชัน iQIYI นะครับ หรือว่า iq.com นะครับดูเรื่อง
ใช่
The Wicked Game เกม
ครับ
ผม spoil นิดนึงดีกว่า
ว่า อะไร
ไม่ขอพูดนิดเดียวพวกเรา React EP 6 กับ EP 7 เรานั่งร้องไห้ ว่าทำไมมันสั้นอย่างนี้
จริงแล้ว EP 6เดี๋ยวเราไปดูกันเจอกันในโรง
บัตรเต็มแล้วนะครับอย่าให้เห็นบัตรอัพนะครับ
เดี๋ยวพอดีเลยนะฮะช่วงเทศกาลแบบนี้ผมเตรียมตัวแล้ว
โอเค
รับแรงกระแทก
บ๊ายบายขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกลับบ้านปลอดภัยครับ Thank you so much
ขอบคุณนะครับ
ありがとう谢谢感恩。
มาก